สวัสดีครับผม กบนาครับ ผมก็แสดงความดีใจกับหลายๆคนครับที่ว่าถูกเลขถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับเนาะ ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 เลขของพี่นภพรครับ เลขลับวงใน ที่แก้ให้มาครับ ตัวแรก เน้นๆนะครับคือ 063 เต็มๆตรงๆแบบไม่ต้องกลับครับ แต่ต้องยอมรับครับ ต้องบอกว่า มันเป็นเลขที่ว่า พี่นภพรครับแกให้มาก่อนนั้นครับแต่ว่ามันมาออกงวดนี้ครับเห็นไหมครับ พี่นภพรครับแกบอกว่า เลขนะวงในนะส่วนใหญ่เขาจะให้มาแบบตรงๆนะบางครั้งมันก็ออกตามหลังมันก็ออกตามหลังจริงครับ งวดนี้ครับพี่นภพรก็บอกว่าเสียดายเนาะเสียดายมากๆเป็นหยังถึงมาบ่ให้ทุกคนได้โชคแน่ เลขลับวงในครับแกให้มานะมันเป็นแบบนี้ตรงๆเลย แล้วก็มันเป็นแบบนี้เลย บางเทื่อนะครับแกก็บางเทื่อ บอกกับแกแกก็ยังว่า รู้สึกว่า <coughs> ท้อแท้รู้สึกว่าเมื่อยนำ เหมือนเขาจะแบบประมาณบอกว่า บอกเลขกับทุกคนแต่สุดท้ายก็ มาออกเลขอีกตัวหนึ่งสินะ แล้วทำไมไม่ให้ออกตรงๆ อันนี้คือคำบอกของพี่นภพรนะ งวดนี้ครับ ผมก็ได้พูดคุยกับพี่นภพรเป็นที่เรียบร้อยครับ งวดวันที่17 กุมภาพันธ์ 67ครับ พี่นภาพรแกให้เลขต่องวดมาเลยครับผมเลขลับวงในสายตรงจากพี่นภาพรครับเลขที่ แกให้มาครับคือเลข471ครับ471 671 371 571ครับนี่คือเลขลับวงในจากพี่นภาพรครับ ทวนอีกหนึ่งรอบครับ471 671 371 571ครับนี่คือเลขลับวงในจากพี่นภาพรครับ แล้วก็ ไผจำความฝันของเราหน่อยนะครับแกฝันว่าแกไปเห็นบาทไหมครับแกขึ้นไป วัดแล้วก็ไปเห็นบาทพระนะมันเป็นเลข93หรือเป็น83สักอย่างนะครับ93นะแกก็ ฝันแม่นนะครับเนาะแต่เลขมันออก63ครับ แต่เลขมันออก63งวดนี้ครับ พี่นภาพรแกบอกว่าแกก็ฝันครับ ฝันก่อนที่เลขจะออกนะครับแกฝันวันที่31นี่ครับก่อนที่จะเป็นวันที่1อ่ะ แกบอกว่าแกฝัน แกก็เลยว่า เลขฝันเนี่ย จะมา งวดวันที่17หรือเปล่าครับแกบอกจริงนะครับเนาะ เลขลับวงในครับมันจะเป็นเลข3ตัวแต่เลขความฝันของพี่นภาพรครับเล่ามืออะไรเพราะว่าเลขความฝันของแกนี่คือมันจะเหมือนกับมันจะออกตรงๆเลยก็ได้ครับ คือบอกว่าแกบอกว่าแกฝันว่าแกได้ไปไหว้พระ อีกแล้วครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นพระที่ไหนครับเป็นพระพุทธรูปองค์บักใหญ่หนึ่ง ผมเลยถามว่าแม่นหลวงปู่ทวดบ่หลวงปู่สวงบ่ ไผบ่ไม่ใช่ครับเป็นพระพุทธรูปนี่แหละแต่องค์สีทองขนาดใหญ่เลยครับ บัดพ่อไปไหว้เสร็จครับแกก็ไปรดน้ำมนต์ไหม ไปรดน้ำมนต์อยู่ใต้ฐานนั่นแหละครับพระพุทธรูปที่ว่านะครับเป็นพระพุทธรูปปางยืนไหม เป็นปางยืนครับยืนแบบอย่างสูงเลยแต่ถ้าความสูงครับแกบอกว่าสูงมากๆนั่นแหละแล้วก็แกก็ไปกราบไหว้ครับเป็นแท่นสีทองพระพุทธรูปที่ยืนอยู่ก็เป็นสีทองครับแกก็ไปกราบไหว้เสร็จปุ๊บก็ไปรดน้ำมนต์ข้างล่างครับพอไปรดน้ำมนต์แล้วครับแกเห็นตัวเลขในฐานที่ว่าพระพุทธรูปยืนอยู่นะครับ แกเห็นเป็นตัวเลขครับคือเลข861ครับ อันนี้คือเลขของฝันได้นี่คือเป็นเห็นตัวเลขใต้ฐานของพระพุทธรูปครับเป็นตัวเลข861มันจะอยู่ข้างๆเหมือนกับ ขันน้ำมนต์ใช่นะครับแกก็เห็น แกก็บอกว่าแกก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะแกก็เห็นว่าเป็น861ครับแกก็กราบไหว้เสร็จแกก็ลงมาครับพอลงมาเสร็จครับพอกลับหันไปอีกรอบหนึ่ง ไม่เห็นพระพุทธรูปองค์ที่ใหญ่ๆครับยืนอยู่หายไปหายแวบไปเลย งงมากหายไปได้จังไหนอ่ะพระพุทธรูปขนาดบักง่ายหนึ่งเลยในความฝัน แกเล่าความฝันให้ผมฟังแค่นี้ครับ นี่แหละบนนะครับอาจจะมางวดนี้ก็ได้861ของเราครับ แต่ ความฝันของแกครับแกฝันแม่นมาหลายงวดเลยตั้งแต่งวดพูนครับฝันเห็นปู่พญานาค ฝันเห็นวัดป่าปากโดมฝันเห็นปู่พญานาคสีดำแล้วก็ฝันได้หลายขาดฝันครับ ฝันว่าเห็นเด็กหน่อยนะครับเนาะ15-16 ปีเลขก็ออก61ครับงวดนี้ฝันเห็นตัวเลขในขันน่ะ93มาดอก63งวดนี้ครับฝันเห็น เลขอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูปองค์ขนาดใหญ่ เป็นตัวเลข861นี่ครับตัวเลขแล้วก็ไอ้เลขลับวงในน่ะก็คือเลข471ขีดเส้นใต้เลยครับ471 671 371แล้วก็571นี่คือตัวเลขเลขลับวงในของพี่นภาพร ผมก็อยากเอาตัวเลขครับทั้งหมดมาเล่าให้ทุกคนได้พิจารณาครับ ยอมรับครับว่าเสียดายมั้ยเสียดายแล้วก็เสียดายมากๆครับเป็นอย่างถึงบอกตรงงวด แต่สักพักนี่ครับผมก็คิดว่าเลขลับวงในจากพี่นภาพรครับเข้า3ตัวเนี่ย ตรงๆคักกว่าเฮียตีเหรอตอนนี้ครับเฮียตีครับ สักพักนี่ แกก็ไม่ได้ค่อยไปเอาเลขลับวงในรอบที่2เท่าไหร่ครับแกไปแค่รอบเดียวสินะ แต่แกจะให้เลขมา2 3 2รอบเหมือนกันเลขลับวงในของเฮียตีแต่พี่นภาพรครับแกให้เลขลับวงในมาแค่ครั้งเดียว มันก็เข้าครั้งเดียวครับตรงๆเลยแล้วก็เข้า3ตัวมาหลายงวดแล้วครับของพี่นภาพรครับ ของพี่นภาพร ของเฮียตีครับเลขมันจะใกล้เคียงกันมาก เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันเลยครับแต่ส่วนใหญ่ครับเลขลับวงในของสายตรงของไผ่กระสังครับ ที่ว่าได้มากครับมันอาจจะมีที่ไปที่มาก็ได้แต่สำหรับผมน่ะได้มาเนี่ยครับมันก็ออกแบบนี้ครับออกตรงๆแบบนี้ให้เห็นเลยอ่ะ ก็เสียดายครับมันไม่ตรงงวดแต่บางคนก็ยังตามอยู่ครับแต่ว่าพี่นภาพรแกยังบอกครับว่า ให้ตามเมืองก็ได้ให้ตามดูก็ได้มันเป็นเลขที่ไม่กี่ตัวเนาะเลข3ตัว ถ้าหากว่ามีโอกาสถูกเลข3ตัวก็อยากให้ถูกครับ ให้เลข063มาวงใน แต่มันไม่ตรงงวด แน่ แล้วทำไมไม่ให้ตรงงวด เป็นอย่างคือบอกตรงงวดก็แปลกครับเนาะอย่าเท่าได้เงินบ่นะครับเนาะแต่ถ้าออกตรงๆครับผมคิดว่าหลายๆคนครับทั่วประเทศได้ตังค์ เนาะงวดนี้ครับลองออกตามที่ให้มาดูครับลองออกมานะครับเด้อ เลขวงในครับที่ว่าให้เลขพี่นภาพรมาเนี่ย พี่นภาพรแกแบ่งปันให้ผมผมก็เลยเอามานำเสนอมาแบ่งปันให้กับทุกคนในพิจารณาครับ ผมก็อยากให้ทุกคนถูกเลข3ตัวครับ ผมก็อยากถูกครับผมก็ซื้อเยอะเหมือนกันงวดเมื่อกี้ครับแต่ก็ไม่ถูกยอมรับครับว่าไม่ถูกสักบาท แต่ก็ยอมครับผมมันก็เป็นแนวทางนะครับเนาะมันเป็นการเสี่ยงโชคในการซื้อลอตเตอรี่นะครับเนาะเฮาบ่ฮู้ครับว่ามันจะมาตัวใดแต่ก็เป็นการเสี่ยงโชคลุ้น ดวงครับว่ามันสิเป็นจังได งวดนี้ก็อยากถือเด้เนาะ รอเบิ่งครับว่าถ้าหาเข้ามักตัวไหนเนาะ เราอาจจะมักหางใดหางหนึ่งก็ได้ที่ว่าอยู่ในนี้ครับ ส่วนตัวผมบอกผมชอบตัวใดบ่ ผมก็ สอบหมดทุกตัวแหละครับ แต่ว่ารอดูครับว่าเราจะซื้อตัวไหนแค่นั้นเองครับบางคนก็เน้นเลข2ตัวเป็นหลักแต่ส่วนตัวผมครับผมก็เน้นเลข3ตัวเป็นหลักเหมือนกัน ถึงน้อยถึงหลายก็อยากลุ้นครับ เดี๋ยวครับ ถ้าหากว่าเลขลับวงในของพี่นภาพรแกมีอีกรอบนึง ผมจะเอามาให้โทษในพิจารณาครับเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่หลายๆคนครับอาจจะไม่ค่อยได้ดูใช่ไหมนี่คือปัญหาครับปัญหาไม่ใช่ว่าเราไม่เอาลงครับปัญหาคือเราไม่ได้ดู มันบ่แม่นว่าช่องคลิปเลขเนี่ยมันมีแค่ช่องผมอย่างเดียวมันมีทั่วเป็นร้อยๆครับไม่รู้ว่าเราจะดูช่องไหนมันก็เลยบ่เห็นตัวเลขสินะครับ เนาะครับเนาะเดี๋ยวเราลุ้นครับอีกรอบนึงเลขลับวงในจากพี่นภาพรขอบคุณหลายขอบคุณหลายครับผม